บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรม ศีลสมาธิปัญญานี้ เป็นหลักปฏิบัติ ของผู้ปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนา จะต้องมีศีลเป็นภาคพื้น และต้องมีสมาธิ เพื่อทำจิตให้สงบตั้งมั่น และปฏิบัติพิจารณา สืบต่อทางปัญญาต่อไป ในการปฏิบัติศีลนั้น อาศัย วิรัติเจตนา ความตั้งใจงดเว้น จากความประพฤติ ที่เป็นภัยเป็นเวรนั้นๆ ดังเช่นศีลห้า เป็นต้น ย่อมทำกายวาจาใจ ให้เป็นปกติเรียบร้อยดีงาม พร้อมที่จะทำสมาธิ อันเป็นเครื่องอบรมจิต ให้สงบสงัด จากกาม และอกุศลธรรมทั้งหลาย และสมาธินี้ ก็ย่อมอุปการะศีล ให้บริสุทธิ์ ตลอดถึงจิตใจ ทั้ง เป็นบาท คือเป็นเท้าของปัญญา ด้วยน้อมจิตที่เป็นสมาธิคือที่สงบ พิจารณา ขันธ์ห้า ย่นลงเป็นนามรูป โดยความเป็นไตรลักษณ์ การพิจารณาค้นคว้าทางปัญญานี้ เป็นข้อสำคัญ ผู้ปฏิบัติธรรม ไม่พึงหยุดอยู่แค่ศีล ให้ปฏิบัติ สมาธิต่อ และก็ไม่พึงหยุดอยู่แค่สมาธิ แต่ว่าถ้าไม่มีสมาธิ ก็ยากที่จะปฏิบัติในศีลให้บริสุทธิ์ได้ และยากที่จะปฏิบัติทางปัญญาได้ จึงต้องทำจิต ให้เป็นสมาธิ คือให้ตั้งมั่น อยู่ในกรรมฐาน ทั้งหลาย อันเป็นฝ่ายสมถกรรมฐาน เพื่อให้จิตสงบจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลาย จิตที่สงบนี้แล เป็นจิตที่ควรแก่การงานทางปัญญา คือที่พิจารณาทางปัญญา ให้รู้แจ้งเห็นจริง ในสัจจะคือความจริง ของขันธ์ห้า ย่อลงเป็นนามรูปกายใจนี้ เพื่อให้เห็นทุกขสัจจะสภาพที่จริงคือทุกข์ และก็พิจารณาค้นคว้าสืบต่อถึงตัวทุกขสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ จับตัณหาความดิ้นรนทะยานอยาก หรืออวิชชาตัณหาอุปาทาน อันเป็นฝ่ายกิเลสทั้งหลาย อันมีอวิชชาเป็นหัวหน้า ล้วนเป็นทุกขสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ และให้พิจารณาตามที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้ก่อน ว่าจะดับทุกข์ก็ต้องดับตัณหาเป็นต้นเสียได้ หรือจะดับตัณหาเป็นต้นเสียได้ก็จะต้อง ปฏิบัติในมรรคมีองค์แปด มีสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบเป็นต้น ย่นย่อลงเป็นศีลสมาธิปัญญานั่นเอง จิตที่เป็นสมาธิคือที่สงบ ตั้งมั่น ย่อมเป็นจิตควรแก่ปัญญา ที่จะมองเห็นสัจจะคือความจริง รวมเข้ากันในอริยสัจทั้งสี่ ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้ ในเบื้องต้น ก็ต้องอาศัย การปฏิบัติ ตามสัญญา คือความกำหนดจดจำ ตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้ก่อน และน้อมมาพิจารณาตรวจตราดูที่กายใจอันนี้เอง อันเป็นที่ตั้งของอริยสัจทั้งหลาย ค่อยไปทำสัญญาให้เป็นตัวปัญญาขึ้นโดยตนเองโดยลำดับ ดังนี้ จึงจะดับกิเลส ดับกองทุกข์ได้ ในการปฏิบัติทำจิตให้เป็นสมาธินี้ ทางปฏิบัติ ก็อาศัย วิตกวิจาร ปีติสุข และเอกัคคตา อันเป็นองค์ของปฐมฌาน แต่ว่าปฐมฌานนั้น เป็นอัปปนาสมาธิสมาธิที่แนบแน่น ในชั้นต้นก็เป็นปฐมฌาน อันประกอบด้วยองค์ห้า คือวิตกวิจาร ปีติสุขเอกัคคตา แต่ว่า ในการปฏิบัติสมาธิ ตั้งแต่ในขั้นต้น ที่กล่าวได้ว่า เป็นบริกรรมสมาธิสมาธิในบริกรรมคือการเริ่มปฏิบัติ และเริ่มได้สมาธิ เกือบจะแนบแน่นอันเรียกอุปจารสมาธิ จนถึงอัปปนาสมาธิ อันเป็นปฐมฌาน ตั้งแต่เบื้องต้นมาดังกล่าวนี้ ก็ต้องอาศัยวิตกวิจารเป็นต้น เป็นแนวปฏิบัติ กล่าวคือ วิตก อันเป็นข้อที่หนึ่งนั่น ก็ได้แก่ การยกจิตขึ้นสู่อารมณ์ ของสมาธิคือกรรมฐาน เช่นว่า เมื่อตั้งสติกำหนดพิจารณา ในสติปัฏฐานทั้งสี่ คือพิจารณากาย ก็ยกจิตขึ้นสู่กาย พิจารณาเวทนา ก็ยกจิตขึ้นสู่เวทนา เมื่อพิจารณาจิต ก็ยกจิตขึ้นสู่จิต เมื่อพิจารณาธรรมะ ก็ยกจิตขึ้นสู่ธรรมะ นี่คือวิตก ได้แก่ยกจิตขึ้นสู่อารมณ์ของสมาธิ คือกรรมฐาน หรือว่ายกจิตขึ้นกำหนด สมาธิ กรรมฐาน หรือสมถกรรมฐาน ดังเช่น ในการยกจิตขึ้นสู่กาย ในหมวดกายก็มีหลายข้อ ในข้อแรก ก็คืออานาปานสติ สติกำหนดลมหายใจเข้าออก ก็ยกจิตขึ้นสู่ลมหายใจเข้าออก คือกำหนดลมหายใจเข้าออก ให้ลมเข้าออก เป็นที่ตั้งของจิต เป็นอารมณ์ของจิต หายใจเข้าก็ให้รู้ หายใจออกก็ให้รู้ ให้จิตอยู่ที่ลมหายใจ หรือให้ลมหายใจอยู่ที่จิต ดังนี้เรียกว่าวิตก มาถึงข้อสองวิจาร ก็ได้แก่คอยประคองจิตไว้ ในอารมณ์ของสมาธิคือในกรรมฐาน เช่นประคองจิตให้ตั้งอยู่ ในลมหายใจเข้า ในลมหายใจออกติดต่อกันไป ดังนี้คือวิจาร คอยประคองจิตไว้ ให้ตั้งอยู่ดังกล่าว แต่ในการปฏิบัติเบื้องต้น จิตยังดิ้นรน กวัดแกว่งกระสับกระส่ายอยู่มาก จิตจึงมักจะตกจาก กรรมฐาน ดิ้นรนไปในอารมณ์ ตามใคร่ตามปรารถนา ก็ต้องอาศัยสติคือความระลึกได้ พร้อมทั้งสัมปชัญญะคือความรู้ตัว นำจิตมา กลับตั้งไว้ ในลมหายใจเข้าลมหายใจออก อีก ในเบื้องต้น ก็ต้องทำอยู่ดังนี้บ่อยๆ คือต้องมีวิตก นำจิตมาตั้งไว้ ในอารมณ์ของกรรมฐาน เช่นในลมหายใจเข้าออก ต้องไม่วิจารณ์ คอยประคองจิตไว้ให้ตั้งอยู่ ไม่ให้หลบหลุดไป ต้องอาศัย อาตาปะ คือความเพียร เรียกว่าต้องมีความเพียรกันเต็มที่ ไม่ยอม หยุดเลิก พ่ายแพ้ ต่อความดิ้นรนของจิตอันเป็นตัวกิเลส โดยที่มี สัมปญาณะความรู้พร้อมคือตัวสัมปชัญญะความรู้ตัว มีสติ ดังที่ตรัสสอนไว้ว่า อาตาปีมีความเพียร สัมปญาโน มีความรู้พร้อม รู้ตัว สติมามีสติดังนี้ โดยต้อง คอยกำจัดคือสงบ ความดิ้นรน วัดแกว่งกระสับกระส่าย หรือที่เรียกว่า ความยินดีความยินร้ายต่างๆในโลก ไม่ให้ฉุด ลาก ดึงจิตไปได้ ต้องมีความเพียรมีสติมีสัมปชัญญะ คอยกำจัดความดิ้นรนกวัดแกว่งกระสับกระส่ายยินดียินร้ายดังกล่าวอยู่เนืองๆดังนี้ จิตก็จะค่อยสงบขึ้น ก็จะได้ปีติ คือความอิ่มใจ อันปีตินั้น มีห้า คือขุททกาปีติ ปีติเป็นส่วนน้อย อันทำให้ขนชัน น้ำตาไหล คณิกาปีติคติ ปีติชั่วขณะ อันมีอาการให้รู้สึกเสียวแปรปราบ เหมือนอย่างฟ้าแลบ โอกันติกาปีติปีติเป็นพักๆ อันมีอาการ สู้ซ่า เหมือนอย่างคลื่นกระทบฝั่ง แรงกว่าที่เสียวแปรปราบ อุปเพงคาปีติปีติโลดโผน อันมีอาการให้ใจฟูขึ้น และให้ กระทำ หรือเปล่งอุทาน เว้นจากเจตนาคือความจงใจ ท่านแสดงว่า อย่างแรงทำให้กาย ลอยขึ้นได้ และผรณาปีติคือปีติซาบซ่าน อันปีติอย่างละเอียด ปีติที่ได้ ในเมื่อจิตเริ่มสงบ โดยอาศัย วิตกวิจารดังแสดงมาแล้ว ก็ย่อมจะเป็นปีติส่วนน้อย ที่ให้ขนชัน น้ำตาไหล หรือคณิกาปีติปีติ ชั่วขณะ อันทำให้เสียวแปรปราบเหมือนอย่างฟ้าแลบ หรือว่าถึงโอกันติกาปีติ ปีติเป็นพักๆที่ทำให้รู้สึกสู้ซ่า เหมือนอย่างคลื่นกระทบฝั่ง อันแรงกว่าเสียวแปรปราบ ปีติที่ได้ในชั้นแรก จึงมักจะเป็นปีติชนิดที่เป็นอย่างน้อยเป็นต้นดังที่กล่าวมา แล้วก็ได้สุข คือความสบายกาย ความสบายใจ เมื่อเป็นดังนี้ ก็ย่อมจะทำให้ได้สมาธิ คือความที่จิตตั้งมั่น มีอารมณ์เป็นอันเดียว แม้ในขั้นอุปจารสมาธิ สมาธิที่เฉียดเฉียดจะแน่วแน่ ก็เพราะว่า สมาธินี้ ย่อมมีสุขเป็นที่ตั้ง การปฏิบัติในการเริ่มต้น ในขั้นวิตกวิจาร ยังไม่ได้สุข ยังไม่ได้ปีติ ก็ต้องใช้ความเพียรอย่างเต็มที่ ใช้สติใช้สัมปชัญญะอย่างเต็มที่ คอยกำจัดความดิ้นรนกวัดแกว่งและประสายยินดียินร้ายต่างๆ จนเมื่อได้ปีติขึ้น ใจก็เริ่ม เชื่องเข้า สงบเข้า และเมื่อได้ปีติก็ย่อมได้สึกสืบเลิศย่อมก็ย่อมได้สุขสืบต่อกันไป ก็ทำให้ได้สมาธิ คือเอกคตา ความที่จิตมีอารมณ์เป็นอันเดียว กำหนดอยู่ที่ลมหายใจเข้าออก ได้ติดต่อกันไป แนบแน่นเข้ามา เรียกว่าจิตลง คือลงสู่ความสงบ ลงสู่สมาธิ เพราะว่ามีความสุข อยู่ในความสงบ มีความสุขอยู่ในสมาธิ มีความสุข อยู่ในการกำหนดลมหายใจเข้าออก จึงสงบความดิ้นรนกวัดแกว่งกระสับกระส่าย ที่มีอยู่ในขั้นแรกเสียได้ ซึ่งในขั้นแรกนั้น ยังไม่ได้สุข จิตจึงดิ้นรนกวัดแกว่งกระสับกระส่ายไปหาสุข คือหาอารมณ์อื่นๆ ที่ดึงใจไป อันมีอะไรคือความผูกพันใจอยู่ หรือมีสัญญาคือเกาะเกี่ยวใจอยู่ ใจยังติดอยู่ในความสุขของสังโยชน์หรือของอารมณ์เหล่านั้น ตัวสังโยชน์หรืออารมณ์เหล่านั้นก็คอยดึงใจออกไป ใจยังไม่ได้สุขในสมาธิ ต่อเมื่อได้ปีติได้สุขในสมาธิ ใจก็อยู่ตัว เพราะไม่ต้องไปหาความสุขที่อื่น ได้ความสุขจากความสงบ ได้ความสุขจากสมาธิแล้ว ดังนี้จิตก็เป็นเอกคตา กล่าวได้ว่า เข้าขั้นอุปจารสมาธิ และเมื่อ ไม่หยุดความเพียรเพียงแค่นั้น ประกอบความเพียรต่อไป พร้อมต้องมีสัมปชัญญะมีสติ คอยกำจัดความดิ้นรนปัดเปลี่ยนกระสับกระส่ายของใจ แม้อย่างละเอียด สืบต่อไป ก็จะนำไปสู่อัปปนาสมาธิสมาธิที่แนบแน่น ทำให้ ปรากฏ องค์ คือวิตก ยกจิตขึ้นสู่อารมณ์ของสมาธิวิจาร ประคองจิตอยู่ในอารมณ์ของสมาธิ ปีติสุข และเอกคตา ความที่จิตมีอารมณ์เป็นอันเดียวกันอย่าง เต็มที่ จึงเป็นอัปปนาสมาธิ เป็นขั้นปฐมฌาน การปฏิบัติในเบื้องต้น ก็ต้องอาศัยองค์ของปฐมฌานนี้ มาโดยลำดับ และเมื่อจิต ได้สมาธิ แม้ในขั้นอุปจารสมาธิ ก็เป็นจิตที่สงบ เป็นจิตที่ตั้งมั่น ควรแก่การงาน ทางปัญญา สามารถน้อมจิตที่สงบตั้งมั่นนี้ไปพิจารณา ขันธ์ห้านามรูป โดยไตรลักษณ์ คืออนิจจทุกขอนัตตา ตลอดจนถึงพิจารณา อริยสัจทั้งสี่ที่กายใจอันนี้ ต่อไปได้สะดวก เป็นการปฏิบัติทางปัญญาสืบต่อไป ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป